ผลประกอบการมื้อนี้บ่นี่เกียง
แม่นครับ
ปาดปันบ่บัดนี้
ฝัน
อันจักพูดนี่
สามพูด
สามพูดบ่
อืม อืม
พูดใต้ข้างมีบ่
อืม
ตะหมายเลยนี่หมานคนหมู่แม่นบ่
แม่นครับ
อู้ถูกเอาถูกเอาอีกแล้วมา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 ใส่บาทนี่เอาปันปัน
อืม อืมอืม ฝันเนาะ
อืม
อืม
เออหนึ่งพูดสอง
สาม
เออใส่ใส่พูดตะหมายคือตัวน้อยแท้
พี่เด
โอ้ย
นี่บัดนี้อันอันอัน
อืม <laughs>
พูดเซียนยาอันนี้
โอ้เออเออ
<laughs> เออ
บ่มีประโยชน์หยังดอกอันนั้นเจียง
เอาเออ เออ อัน
เนาะ
อันนี้พูด
<laughs> เออ
อันนี้พูดทำไม
เออเออนี่พูดตะไม้นี่พูดอืมแต่เฮือนเฮาหลายคนเด้
เออเอา อันนี้เออ อันนี้พูดบอกยา
<laughs> พูดจัง
อันนี้พูดก้อยอันนี้
<laughs>
อ่าอันนี้พูดทำไม
อืมอืมเออเฮือนเฮาหลายคนเฮือนเฮาหลายคน
เออ พูดบักยา
เออ
อันนี้
เออ
เออ
โอ้ลงตัวลงตัว
อันนี้นี่พูดค่อยอันนี้
จังสีในแม่ยุติธรรมจังสีในแม่เนาะ
อืม อืม
อันนี้พูดตะหมายเนาะ
เออ
เออ
อ่าอันนี้พูดตะไม้อันนี้
เอ อจังสีในแม่นี่ล่ะนี่ล่ะนี่นี่นี่
อันนี้
อืม
พูดบักยาอันนี้
อืมรูดบักยาเหมาะสมนี่
เออ อันนี้พูดค่อยอันนี้
เออลูกตัวก็ยังน้อยอยู่บ่กินหลายไปเลยดอกติ
เออ อันนี้พูดตะไม้อันนี้เออ
เออเฮือนเฮาหลายคนเฮือนเฮาหลายคน
พูดบักยา
พี่น้องก็หลายเด้เฮาสิได้ไปแบ่งอันนี้บักยาอันนั้นตัวเนาะ
เออ เออ
อืมเฮือนตัวก็บ่หลายตัว
โอ้ยผู้โอ้ผู้แพงอันนี้เอา
เอา <laughs> พูดใต้ขางพูดใต้ขางอันนั้นพูดใต้ขาง
อืมอันนี้พูดตะไม้
เอออันนี้ก็ตะไม้อุ้ยเทั้งรถอีกได้ล่ะ
เออแม่นครับ
เออค่าพาหนะอีกเด้
เอา เอออันนี้พูดบักยา
เออตรงนี่ตรงชิ้นตัวนี่เป็นผู้ที่
อันนี้พูดค่อย
แบ่งป่าถูกต้องเลยนี่
เอาอันนี้พูดตะไม้อืม
อืม เอ อค่าน้ำมันอีกเด้ล่ะค่าค่าน้ำมันเครื่องอีกเด้
อืม แม่นบ่ พูดบักยาอันนี้พูดค่อยอันนี้ค่ารถค่าน้ำมันเด้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาอัน
เออเอามาไปค่า เพิ่นจังไหน
เอาร้อยละสี่สี่ตัวอืม
ให้ค่าน้ำมันเครื่องอีกเด้
เออสี่อืม
อืม
ยาอันนี้เออ
ท่อกันคักเนาะ
เอออันนี้ค่ามือกล้องอันนี้สองอัน
นี่แหละค่ะ เออมือกล้องมือกล้องอันนี้
อืมเออเอาครับ
ว้า
เออเหมาะสมเหมาะสม
เหมาะสมเนาะบ่มีการเอาเปรียบกันไปได้เด้เนาะ
ครับ
เออเออเออลงตัวเหมาะสมนี่ล่ะยุติธรรมจังสิล่ะนี่
เออ
ตรงกันพอดีกันโอเคจ้ะ
อืม ครับ